สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมนต์คนเล่าเรื่อง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีพระคาถาดีๆมาฝากท่านอีกเช่นเคยนะครับสำหรับพระคาถาบทนี้เนี่ยผมก็จะนำมาจากพระคัมภีร์โบราณนะครับที่ครูบาอาจารย์เนี่ยท่านได้บันทึกเอาไว้ให้เราได้จดได้จำได้ท่องกันนะครับพระคาถาบทนี้มีชื่อว่า พระมนต์ขับผีนะครับสำหรับพระมนต์ขับผีนี่เนี่ยก็จะเป็นพระมนต์ ที่ใช้ทำน้ำมนต์รด คนถูกคุณคนถูกผีหรือคนถูกผีเข้าเนี่ยจะออกสิ้นเลยนะครับ และก็จะใช้ ฟังเอาก็ได้นะครับฟังบ่อยๆก็จะสามารถที่จะขับไล่ภูตผีหรือว่าวิญญาณร้ายได้ อย่างดีเลยนะครับ สำหรับ พระ มนต์ขับผีในบทนี้ จะมี ความพิเศษหรือว่าพิสดารอย่างไรเนี่ย เชิญท่านรับฟังได้นะครับผมจะ ท่องให้ท่านได้รับฟัง9จบนะครับทำสมาธิจิตให้ดีนะครับหากว่ามีสิ่งไม่ดีสิ่งชั่วร้ายเนี่ยที่แขวงอยู่ในตัวของเราเนี่ยก็จะออกแล้วก็หายสิ้นโดยทันทีเลยนะครับเชิญรับฟัง พระมนต์ขับผีได้เลยครับ โอมยักขะปริสุญญะ พระวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวามึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้คือเปลวไฟประไลกันกูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้นก็ล้มทั้งยืนกูจะตวาดปืนปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟฟืนไฟก็แตกกูจะตวาดสาแหลกสาแหลกก็ขาดกูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดาและพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ทุกเทพย่อมมากราบไหว้กูอยู่มิได้ขาดด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวามึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้คือเปลวไฟประไลกันกูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้นก็ล้มทั้งยืนกูจะตวาดปืนปืนก็จะกลับหักไปกูจะตวาดฟืนไฟฟืนไฟก็แตกกูจะตวาดสาแหลกสาแหลกก็ขาดกูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดาและพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ทุกเทพย่อมมากราบไหว้กูอยู่มิได้ขาดด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตนโอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวามึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้คือเปลวไฟประไลกันกูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้นก็ล้มทั้งยืนกูจะตวาดปืนปืนก็จะกลับหักไปกูจะตวาดฟืนไฟฟืนไฟก็แตกกูจะตวาดสาแหลกสาแหลกก็ขาดกูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดาและพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ทุกเทพย่อมมากราบไหว้กูอยู่มิได้ขาดด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอม ยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้น ก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้ กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้น ก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้ กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอม ยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้น ก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้ กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้น ก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้ กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้นก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู โอมยักขะปริสุญญะภวิทูระราชา โอมยักขาโอมยักขาเทวา มึงจะแลตากูก็บอกไม่ได้ คือเปลวไฟประไลกัน กูจะตวาดฝูงคนทั้งหลายนั้นก็ล้มทั้งยืน กูจะตวาดปืน ปืนก็จะกลับหักไป กูจะตวาดฟืนไฟ ฟืนไฟก็แตก กูจะตวาดสาแหลก สาแหลกก็ขาด กูจะตวาดฝูงผีปีศาจลุกแล่นแสนเทวดา และพญานาคราชมิอาจที่จะทานหน้ากูได้ ทุกเทพย่อมมากราบไหว้กูอยู่มิได้ขาด ด้วยเดชอำนาจ กูตวาดพระวิทู ตัวกูผู้ชื่อกบิลยักษ์ประกาสูร <laughs> <laughs> เป็นเจ้าแห่งยักษ์ทั้งหลาย ทั้งพรายน้ำและพรายบก เห็นกูก็ตระหนกตกใจ เอามือลูบอกอยู่ไหวๆร้องไห้รักตน โอมจริตติมาติเสยยะ ถีทังภุรูภุรู และนี่แหละครับก็คือพระมนต์ขับผีนะครับ ใครที่มีสิ่งไม่ดีแฝงอยู่ในตัวเนี่ยก็คงจะมลายหายสิ้นนะครับ ทั้งภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายเนี่ยที่สิงสถิตอยู่ในกายหรือว่าสิงสถิตอยู่ในบ้านอยู่ในเรือนเนี่ยก็สามารถขับไล่ได้เลยนะครับสำหรับพระมนต์ขับผีนี้ ก็ใช้บนใช้ท่อง หรือว่าใช้ ทำน้ำมนต์ลดคนถูกคุณผี หรือว่าคุณผีเข้าเนี่ยออกสิ้นเลยแล เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใด ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ